ครับ ชัยม่วนดีครับ นี่ก็สิมาลองมีดคือเก่าล่ะครับนี่ รุ่นจัมโบ้ครับนี่สองอันนี้ มึงว่ามันสิ ฟันไม้ฟอกไม้ไผ่อิหยังหมู่นี่ได้บ่นี่ ตัวนี้ก็สิแม่นไม้ไผ่ละวะนี่คือสิบ่แม่นต้นหยังดอก
ให้ไฟตาย
มันตายจังซี่แหละมันแข็งนี่ ครับ ว่าเฮาฟันต้นไม้ใหญ่เนาะ ได้ฟันได้ครับ
โอ้ลมแฮง
ผมยังคือเก่าเลยครับ ฟันได้สบายๆครับไม้ใหญ่
ฝุ่นเข้าตา
มาลองรุ่นนี้ครับ
นี่เล่มที่สองจ้า
ไผ่ตาย
ฟงลงฟงลง
ฟันหมองตาตามันนี่ละ ครับฟันหมองตามันนะ บ่เป็นหยังนี่ก็ถือว่าใช้ได้แหละครับ
กันงัวน้อยมันจะกินนะ กินบักม่วงเหรอ
ไม้แข็งๆ เขาก็ ไม้รุ่นนี้เขาก็สามารถฟันได้ครับ ฟันคือ บ่ได้ ครับ เป็นอนาพานนะครับนี่ สองเล่มนี่ครับ
มันสิแนมบ่เห็นตัวมันบินบ่
ตัวนี้ครับ มีตะขอพร้อมครับผม คักก็เป็นฟักแบบใส่เป็นตะขอเกาะเข็มขัดครับ ตัวนี้ก็คือกันครับนี่ ทั้งสองเล่มครับ ตะขอเกาะ มาเกาะได้ครับ เกาะด้านซ้ายก็ได้ ด้านขวาก็ได้ครับ ขอขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตามคลิปตาชัยม่วนดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ตาชัยม่วนดีครับ นี่ขอขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ